สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาชี้เป้ารถกระบะนะคะ รถกระบะคันนี้นะคะทุกท่าน Nissan Frontier ค่ะ เครื่องดี แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เครื่อง สามพัน ซีซีนะคะทุกท่าน สภาพสวยไม่มีที่ติเลยนะคะ รอบคันสวยงามค่ะทุกท่าน สภาพพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ รถกระบะคันนี้นะคะ ภาษีพรบเต็มค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น เลยทีเดียวนะคะ เป็นรถบ้านแท้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ภายในค่ะสวยๆ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ คานหน้าเดิมๆเลยค่ะ ห้องเครื่องค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ มีเล่มชุดโอนครบเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้ท่านใดสนใจติดต่อดูรถได้ที่อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ